นักตึกไว้เนี่ย
มีน้องบ่อพลอยมาด้วยนี่
เก็บเก็บเก็บ
มาเป็นเพื่อนน้องคำแพงครับผม มาให้กำลังใจครับ
ดึงหางไว้ลูกจะให้น้องหนีนะ
ดึงไว้นะ ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
เก็บลูกเออเก็บออกคอยเต็มลูกทันทีละเออเก็บลูก
วันนี้พาน้องคำแพงเดินโรงเรียนเข้าโรงเรียนครับ วันแรกครับนี่
เก็บหางเก็บหางเก็บ เก็บ โอ้ย
มีน้องบ่อพลอยมาเป็นเพื่อนครับผม
เก็บหางเก็บ เก็บ เก็บหางเก็บ
ที่เห็นใส่โซ่เยอะๆนี่เพื่อป้องกัน อันตรายนะครับนี่ เดี๋ยวเขาวิ่งนะครับ เพราะว่าเราฝึกช้างใหม่ครับ
นาซาไว้ ตาซาบับเลยเตะเนาะนักตึกไว้เนี่ย
มีน้องบ่อพลอยมาด้วยนี่
เก็บหางเก็บเก็บเก็บ
มาเป็นเพื่อนน้องคำแพงครับผม มาให้กำลังใจครับ
ดึงหางไว้ลูกจะให้น้องหนีนะ
ดึงไว้นะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเก็บใหญ่
วันนี้เราจะไปศูนย์นะครับนี่ ไปศูนย์โคชศึกษานะครับ
หาเจ้าย่างสาวๆย่างน้ำเจ้าเลยเราดิ เอออะไรเออ อาจารย์ลุงตรงไงของเราอะตะกี้อันตรายของกี้
ครับเดินครับเดิน มองเงี้ย ก็วันนี้ได้รับเกียรติจาก ควานพลายอาม ควานนิ่งหน่อง แล้วก็ควานกำไรทองนะครับนี่
โอ้ย
แล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อครับ
โอ้ยเก็บครับ
มาให้กำลังใจน้องคำแพงของเรานะครับ ดูน้องบ่อพลอยครับ ดึงหางน้องไว้นะ
นะลูกไหม น้ำวิทเลย เก็บ
น้องบัวพลอยดึงหางไว้นะลูก
ดึงไว้ลูกดึงไว้จะให้น้องวิ่งนะลูก
<laughs>
เก็บหางเก็บ
แม่ไอ้เปลี่ยนเนื้อชาจอหน่อยจาน
มา ช่วยได้ไหม มา เออเออเออ โอ้โหคนแบกกล้วยเนาะ
มาแล้วครับ นี่ ก็
โอ้ย
เริ่มเปิดซอยแล้วเนี่ยเริ่มเปิดซอยแล้ว ลอยเริ่มเปิดแล้วเก็บหางเก็บลอยเก็บเก็บก็น่ะเก็บหางน้องไว้ลูก น้องไปเก็บลูกเก็บ
เก็บไว้นะบ่อพลอยนะ
ดึงไว้ลูก
อย่าพาน้องวิ่งนะ
ดึงหางน้องไว้ลูกนั่นไปเลยเก็บดึง เก็บหางลูก เก็บ เก็บไป
ดึงไว้ลูกดึงไว้ลูก อย่าให้วิ่งนะอย่าให้วิ่งนะ <laughs>
หางไว้ลูกเก็บหาง เก็บไว้ลูกเก็บไว้
ดูครับดูน้องไอ้ดูดูพี่บ่อพลอยดึงน้องคำแพงไว้นะครับนี่
เก็บไว้ลูกเก็บหางไว้ เออ ดึงไว้
ช่วงนี้ศูนย์คชศึกษาเปิดทำการแล้วนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ร้านส้มตำอร่อยๆนี่เจ๊ฝ้ายนะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศน้องครับ ดูครับนี่ครับศูนย์คชศึกษานะครับนี่ โลกของช้างครับ ก็ วันนี้น้องคำแพงเข้าโรงเรียนวันแรกนะครับ
บันแต่เรียกว่าอะไรเนี่ย เก็บมาเก็บ เก็บ ไว้ลูกเก็บไว้
พิซซ่าครับนี่สั่งได้ครับนี่ดูชมหน้า
แม่เกาะซอยในจีไหม
กี่ครั้งไว้อันนี้ <laughs> กี่ครั้งไว้ เบาๆลูกเบาๆไม่ต้องรีบ
มัดเสลจาไว้ไว้เนี่ยฮะ ปูจ้าเนี่ยไหน
ลงโจไหมไหมไอ้กระหนาเฮียโจแม่มติ๊ก ครับผม วันนี้ได้รับเกียรติจาก
จ้าก่อนจ้าสวยจ้า
จ้าเลยจ้าสวยเลยเสียงเลย
เอ
จ้าหน่อย
อ ได้รับเกียรติจากน้องบัวพลอยนะมาเป็นเพื่อนนะครับนี่
จ้าสวยจ้าสวยแพงจ้าสวย
เสียงหน่อยจ้าหน่อยเสียง
เสียง เอ๊ พอแล้ว
ไม่ซอยแล้วดูหางครับ
ดึงดึง
ไม่ไอ้ผมเพื่อนไม่ไอ้ผม
อ่ะ
ผมใส่กันอ่ะ
ดูหางครับดูหางครับ
ยูโน่
เออให้มึงเยอะ ไปไม่ไอ้ ไม่ไอ้คือไอ้ตัวมาแค่ดอก
โอ้ย
อะไรอะไร อาคำมวยเด้อตัวนี้นิยมเรา
โอ้เดินเร็วเทลูก น้องพลอยดึงหางดึงหางนะ
ฟังว่ามันไหนกี่
สัตว์ดีฮะ ไม่เฮาไหมเฮาดอไหมเฮาไหมเออ
เยอะมาก เอา
อ๋อบิ๊กอ๋อบิ๊กไหมไอ้ดิ้งบิ๊กจิมนิ่ง ขี่แก้วไหม
เอาลง
เออ
เอาลง
เร็ว
เอาลงแล้วเอาลง
นั่งลง
เอาเอาเอา
เออ
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยให้นอนลงเฉยทำอะไรเนี่ย
ธรรมดาโลกไม่จำ
เต้นหมดนะครับ
เต้นหน่อยเต้นก็ได้นะ
เต้นก็ได้นะ
ลองไหม ยื้อ <laughs> เดี๋ยวหมดจี้เลยเนี่ย
เร็วเรา เราดูไว้เลยเนี่ย ยามลอยเรื่องไปไหมเลย
ชี้แม่รอเลยชี้ ก็ตอนนี้เรามาถึง ศูนย์คชศึกษาแล้วนะครับนี่อยู่ครับ ก็ วันนี้ เอาน้องคำแพงมาศูนย์คชวันแรกนะครับ ก็ต้องใช้ควานช้างเยอะหน่อยครับ เดี๋ยวน้องเขาจะวิ่งครับ เราต้องระมัดระวังครับเพราะว่าถ้าวิ่งแล้วเขาจะติดนิสัยครับ
เต้นก่อนเต้นก่อนยกหัวเต้นเร็วเต้นนะเต้นเร็วเต้น
เต้นละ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 
เอ้ยยกหัวเต้นละเต้นละเต้นละ
เต้นละ
เต้นละเต้น
เต้นละ
ยกหัวเต้นละเต้นละเต้นละเก้เก้เอ้ยยกหัวยกหัวยกหัวเออเออเต้น
เออ
เออ
เอาไว้เออเออเออ
ยกยกเออ
เออเต้นเลย
เออเต้นไปเต้นไปเออ
หาบุญทันเลย
อาบุญตัน มาจะได้ไหม
ติดตูนแล้ว
พลอยดึงหางลูกไว้พลอย
เก็บหางลูกเก็บเก็บจับหางลงไว้ลูกจับหางลงไว้จับหางไว้จับจับเก็บเก็บ เก็บหาง
เอ้ย
จ้าก่อนแล้วจ้าก่อน
สวยแล้ว
จ้าสวย
จ้าเลยสวยเลยเสียง
จ้าหน่อยจ้าหน่อย
เสียงเลย สวยเลยนี่นี่
นี่
ตาตา
จ้าสวย
ตาสวย อ่าว่า วันนี้จะให้ดูตาดูแลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับไง
โอ้ย
เฮ้ยมาคือแม่ไม่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับนี่คุณแม่ การดา จะเห็นลูก เห็นลูกครั้งแรกจะเป็นไง ครับผมมาแล้วครับ
ไอ้ลองหุ่นพวกไว้
ที่เราเห็นใส่โซ่ก็
เอาเออ
ไม่
เออไหนไม่เออ
ชนะแม่มาเนาะ
เอเราเอเราจะเลยนี่นี่นี่ อืม อันนี้อิงมีใส่ไอ ก็มาถึงศูนย์โคชศึกษาแล้วนะครับนี่
เอาตรงนี้นะ
เทเลยอีพลอย
นี่นะ
มา
จริงกัน
ไป
มามาสัวมุนเลยไอ้ก็มุนเลยเออสัวอะไรกี่สัตว์ เอา
ครับผม ก็วันนี้ก็เป็นไงพี่ควาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ
นะครับ
วันนี้มา
เกือบเต็มร้อยแล้ว
เกือบเต็มร้อย ครับผม ก็วันนี้มาเข้าโรงเรียนนะครับนี่ เดี๋ยว จะมีคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับนี่ วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องบ่อพลอย มาเป็นเพื่อนน้องคำแพงนะครับ รับเกียรติจากควานน้องอาร์มด้วยครับนี่น้องอาร์มนี่ ผม ครับผมถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ย
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม ครับทริปนี้ก็สวัสดีครับผม
วัวที่จะไป